เป็นบุญตาค่ะ งานฝังลูกนิมิตค่ะ มาเที่ยวงานวัดจ้า มื้อนี้มากับหลานๆ ค่ะ สวยเลิศอลังการ งามของหลวงตาเพิ่นอีหลีค่ะ มาชมค่ะ ช่วงเขาเลิกงานแล้วเนาะ ช่วงนี้คนบ่หลายค่ะ หลานสาวกับหลานชายบ่ยอมยืนติดกันค่ะ เก๊กท่าขนาด เดินชมสถานที่
วันนี้อยู่งานวัด สวยงามค่ะ
ไฟแสงสีหลวงตาเพิ่นจัดเต็มที่ค่ะ
วัดบ้านอีเซ
เป็นงานฝังลูกนิมิต งานผ้าป่าเนาะ สวยงามค่ะ
งานฝังลูกนิมิต